ส่วนในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับเขาได้มีการทำลายนะครับสำหรับเรือประมงนะครับที่ได้มีการเข้าร่วมโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการทำลายตามมาตรการนะครับในเรื่องของการลดจำนวนเรือประมงเพื่อที่จะจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ทางด้านของศอ บตนะครับก็ได้มีการร่วมกันบูรณาการกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้มีการดำเนินการทำลายเรือประมงจำนวน ยี่สิบสาม ลำ จากจำนวนทั้งหมดครับ แปดสิบหก ลำ ที่เข้าร่วมโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อจัดการทรัพยากรทางทางประมงนะครับที่ยั่งยืนในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีเร่งด่วนเรือชุดที่หนึ่งนะครับตามมาตรการลดจำนวนเรือประมงโดยนายสมศักดิ์สิริรักษ์หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีนะครับก็กล่าวว่าปัจจุบันจังหวัดปัตตานีมีใบอนุญาตนะครับสำหรับเรือประมงพาณิชย์ทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบสาม ฉบับนะครับ ขอไปครับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ฉบับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เกินตามความเหมาะสมกับปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำและก็ธรรมชาติ ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสมดุลนะครับระหว่างปริมาณเรือกับปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำและก็มีความยั่งยืนโดยหลังจากที่มาตรการของ ไอ ยู ยู นะครับได้จากการศึกษาของกรมประมงเนี่ยบอกว่านะครับปริมาณสัตว์น้ำที่มีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นบางชนิดที่ไม่เคยพบหรือว่าใกล้สูญพันธุ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ
โดยทางด้านของนายยอดยิ่งจันโชตินะคะผู้แทนสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีก็กล่าวนะคะว่าเรือที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะเป็นโครงการในการนำร่องซึ่งเป็นการตอบโจทย์รัฐบาลในการลดปริมาณเรือค่ะเพื่อให้สมดุลในเรื่องของสัตว์น้ำนะคะหากจะนำเรือออกนอกระบบและทำลายเรือจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมีการเยียวยาผู้ประกอบการเรือ แล้วก็อยากจะฝากเรื่องเรือประมงนะคะที่ยังคงอยู่หากจะดำเนินการให้เกิดความยั่งยืนรัฐจำเป็นที่จะต้องเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุ้มครองเจ้าของผู้ประกอบการเรือรวมทั้งแรงงานนะคะก็มีความสำคัญค่ะเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนค่ะ